สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การเจรจาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและNATOนะครับประเด็นยูเครนเนี่ยไม่คืบหน้านะครับ หยุดอยู่กับที่นะหรือจะบอกว่าอาจจะถึงทางตันก็ได้นะครับ คำถามคือรัสเซียเนี่ยจะบุกยูเครนเลยหรือไม่นะวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับต้องเท้าความไปถึงเมื่อปลายปี 64 นะครับ ก็มีความขัดแย้งเรื่องยูเครนแล้วก็2มหาอำนาจนะครับคือประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะครับก็มีการพูดคุยกันในรอบแรก ประเด็นของยูเครนนะว่าท่าทีของสหรัฐต่อยูเครนเป็นอย่างไรท่าทีของรัสเซียต่อยูเครนเป็นอย่างไร ซึ่งทางประธานาธิบดีปูตินนะครับก็ได้ขีดเส้นแดงนะว่าในกรณีของยูเครนเนี่ยคือทางรัสเซียไม่ต้องการให้นะสหรัฐและNATOเนี่ยขยายมาทางตะวันออก ไม่ต้องการให้ทางNATOนะครับรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก เพราะรัสเซียมองว่าเป็นภัยคุกคามนะต่อความมั่นคงของรัสเซีย รัสเซียจะไม่ยอมคือขีดเส้นแดงไว้เองนะครับ นะแต่กันเองรัสเซียก็ปฏิเสธ ที่รัสเซียจะนำทหารเข้าไปบุกรุกยูเครนนะเพราะว่ามีกองกำลังจำนวนมากนะครับหลายแสนนายประจำอยู่ที่พรมแดนของรัสเซียนะติดยูเครนซึ่งรัสเซียก็กล่าวอ้างนะครับว่าตนเองเนี่ยนะ ประจำการไว้เฉยๆนะไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อจะไป บุกนะจะไปรุกรานยูเครนนะแต่ว่าประจำการไว้เฉยๆ นะครับปฏิเสธข้อกล่าวหานะการบุกเข้าไปในยูเครนนั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้นะครับทางประธานาธิบดีปูตินนะก็มีการพูดคุยกันนะครับกับสื่อมวลชนประจำปีนะเมื่อปลายปีที่แล้วนะพูดประเด็นเรื่องยูเครนแล้วก็พูดเช่นเดียวกันกับที่พูดกับทางประธานาธิบดีสหรัฐนะนั่นก็คือรัสเซียเนี่ยนะจะไม่ยอมถอยนั่นเอง รัสเซียนะจะไม่ยอมให้ ใครเนี่ยเอาขีปนาวุธมาประจำการ มาติดตั้งอยู่ที่ธรณีประตูนะหน้าบ้านของตนเอง นะเพราะฉะนั้นการออกสื่อเช่นนี้เนี่ย คล้ายๆกับเป็นการนะให้เขาเรียกว่า สัญญานะประชาคมก็ได้นะให้คนรัสเซียเนี่ยมองเห็นภัยอันตราย และกล่าวว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่ยอม นะท่าทีนี้คือท่าทีที่ประธานาธิบดีปูตินนะของรัสเซียแสดงต่อสื่อมวลชนและเป็นการแจ้งบอกข่าวแก่ประชาชนคนรัสเซียทั้งประเทศนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยผมจึงประเมินมองว่านะทางรัสเซียเอาจริงนะประเด็นนี้ เพราะว่าถึงแม้จะถูกขู่คว่ำบาตรนะทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะจากทางสหรัฐจากทางพันธมิตรสหรัฐนะครับจากกลุ่มประชาคมยุโรปนะสหภาพยุโรปนะว่าจะถูกคว่ำบาตรอย่างรุนแรงถ้าหากรัสเซีย นะนำทหารบุกเข้าไปในยูเครน แต่ดูเหมือนว่าขณะนี้ทางรัสเซียชั่งใจระหว่างเศรษฐกิจกับความมั่นคงและให้น้ำหนักไปที่ความมั่นคงสูงกว่า เพราะก่อนที่วลาดิเมียร์ปูตินนะครับจะออกสื่อพูดคุยกับประชาชนเนี่ยได้มีการคุยประชุมกันในกลาโหมรัสเซีย มีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่รัสเซียยอมรับไม่ได้นะครับในการที่เนโต้จะขยายมาทางตะวันออกนะแล้วก็รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก การนำขีปนาวุธมาประจำการในยูเครนนะประชิดพรมแดนของรัสเซียซึ่งเปรียบเสมือนจ่อตรงตำแหน่งธรณีประตูหน้าบ้านของรัสเซียนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่รัสเซียแสดงท่าทีแข็งกร้าวและมีจุดยืนและมีเส้นแดงที่ชัดเจนเนี่ย จึงมองว่านะจุดนี้ทำให้การประชุมในรอบที่2รอบที่3ที่ผ่านมา ของผู้แทนการประชุมนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะและของรัสเซียเนี่ยที่ไปพูดคุยกันที่บรัสเซลส์ นะประชุมกับทางสหรัฐประชุมกับทางเนโต้เนี่ยไม่คืบหน้าเป็นเช่นเดิมนะครับ คือจุดยืนรัสเซียไม่ถอย นะไม่ โอเคนะกับการที่ทางเนโต้และสหรัฐจะขยายมาทางตะวันออกแล้วก็ จะไม่ให้นะรับยูเครนเป็นสมาชิกแต่งั้นเองจุดยืนทางด้านตะวันตกและสหรัฐนะก็แบบเดียวกันคือ นะก็จะอ้างว่าอันนี้เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะพันธกิจเป้าหมายนะของเนโต้นะซึ่งรัสเซียจะเข้ามาแทรกแซงไม่ได้นะการที่เนโต้นะสหรัฐเนี่ยจะรับใครมาเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นดุลพินิจนะของทางตะวันตกของทางเนโต้ของทาง สหรัฐนะครับไม่ใช่หน้าที่ของรัสเซียนะเพราะฉะนั้นมอง สองมุมแตกต่างกันนะจุดยืนทั้งสองไม่ขยับนะยังเหมือนเดิมมันผลการประชุมในรอบที่2รอบที่3นะครับกับการประชุม องค์กรที่เรียกว่า OSCE เนี่ยนะก็เหมือนเดิม นะก็คือไม่คืบหน้านั่นเองนะไม่รู้จะถึงทางตันหรือไม่แต่ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ปิดช่องทางทางการทูต นะยังไม่ปิดช่องทางทางการเจรจาต่อรองแต่จะเกิดอะไรต่อไปในรอบ4รอบ5หรือไม่ เพื่อจะหาทางตันนี้นะครับต้องติดตามดูต่อไปแต่ดูเหมือนว่าข่าวล่าสุดเนี่ย นะในช่วง ปลายสัปดาห์เนี่ยแหละครับที่ผ่านมา ผลการประชุมไม่คืบหน้า นะก็เป็นการพูดกันนะครับของนักวิเคราะห์อย่างกว้างขวางนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป รัสเซียนะจะตกลงนะบุกเข้ายูเครนหรือไม่ นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะด่วนนะรีบตัดสินใจเร็วเกินไปนะซึ่งในส่วนตัวนะคาดการณ์ว่ารัสเซียนะยังไม่บุกเข้าไปยูเครน ก็คงประจำการนะครับทหารอยู่ตรงชายแดน ก็ซ้อมรบนะตรงชายแดน เหตุผลเพราะว่ายังไม่ล้ำเส้นแดงนะที่ทางประธานาธิบดีปูตินขีดไว้นั่นเองนะก็คือว่ายังไม่พยายามขยายมาทางตะวันออก และรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนโต แต่ถ้าหากนะทางสหรัฐและเนโตรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเมื่อไหร่ อันนี้ไม่แน่ครับ เพราะว่าล้ำเส้นแดงของรัสเซียแล้ว ซึ่งการที่ประธานาธิบดีปูตินนะมีการประชุมกลาโหม และออกสื่อมวลชนพูดกับประชาชนชาวรัสเซียทั้งประเทศ อันนี้เป็นสัญญาประชาคมแบบหนึ่ง ในมุมมองผมนะครับ เพราะว่ารัสเซียมองว่ายูเครนเนี่ยเป็น buffer นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยูเครนนะตกไปทางเนโตสหรัฐเนี่ยนะแผนที่ของยูเครนจะล้ำเข้ามาในรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นถ้าเนโตนะรับยูเครนเป็นสมาชิก เชื่อว่ารัสเซียจะบุกยูเครน แล้วรัสเซียจะได้เปรียบ นั่นคือพื้นที่ของยูเครนที่รัสเซียครอบครองจะล้ำเข้าไปในสมาชิกของเนโตนะฮะและจะทำให้เนโตอึ้งได้ อึ้งน้ำท่วมปากนะถามว่าจะกล้าเปิดศึกกับรัสเซียหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเนโตยังไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียก็ยังไม่บุกยูเครน อันนี้คือมุมมองที่ผมมองเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่นะแล้วคราวนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียนะจะเปิดนะครับแนวทางการทหารไปในเวเนซุเอลากับคิวบานะเท่าที่เราทราบฟังข่าวมานะครับ ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเข้มข้น เปิดกว้างมีสเสรีภาพนะครับอย่างเต็มที่ท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร โดยการส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริง อายุอาชีพของท่านสมัครเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com นะเมื่อท่านได้รับสมัครเข้าในกลุ่มท่านได้รับจัดส่ง Meeting ID Meeting Password ในการประชุมในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับ ประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3นะ Meeting ID Meeting Password ก็ถึงมือท่านนะครับ ก่อนการประชุมนะสัก 15 นาทีนะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถนะเข้ารับฟังได้นะมีคำถามสอบถามก็เข้ามาสอบถามได้แลกเปลี่ยนนะความคิดเห็นกันนะครับแล้วสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนพันธกิจช่องผมในการให้ความรู้เป็นวิทยาทานธรรมทานนะครับแก่บุคคลชุมชนสังคมก็สามารถทำได้นะ
ตามบัญชีนี้นะครับ หรือเพียงแค่ท่านกดดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ